สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า คุณนายบ้านทรายทอง รถแม่บ้านราคาประหยัด โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยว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  สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า คุณนายบ้านทรายทอง รถแม่บ้านราคาประหยัด โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยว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  ได้แล้ว คุณนายบ้านทรายทองมาแล้วจ้า คราวนี้ ถูกเหมือนเดิมนะครับ คุณนายบ้านทรายทองคือ จักรยานแม่บ้านนะครับ จักรยานแม่บ้านในเมืองไทยก็มีล้อประมาณ ยี่สิบ นิ้ว นะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว นะครับ แล้วก็ ยี่สิบหก นิ้ว ถ้าข้ามเป็น ยี่สิบแปด นะครับ จะเป็นรถรถจักรยานพ่อบ้านนะครับ จักรยานเฟรมตรงๆนะครับนี่เรียกว่าจักรยานพ่อบ้าน นะครับสำหรับขนาดวงล้อที่นิยมที่สุดในเมืองไทยคือ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เพราะผู้หญิงไทยตัวไม่สูงมากนะครับ สูงสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ขี่ ยี่สิบสี่ นิ้วกำลังดี นะครับ ล้อ ยี่สิบสี่ นิ้ว เฟรมมันจะโค้งๆนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ขึ้นง่ายลงง่าย สะดวกกับการขับขี่นะครับ เป็นรถรุ่นที่คนนิยมขี่มากที่สุดในประเทศไทย นะครับ จักรยานแม่บ้านล้อ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ คุณนายบ้านทรายทอง จริงๆมันชื่อรุ่นว่าเรนโบว์นะครับ แต่ว่าในโฆษณาเราคือทำ ตั้งไว้ว่าคุณนายบ้านทรายทองตั้งมานานแล้ว นะครับ เขียน ก็เลย ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นคุณนายบ้านทรายทอง นะครับ ตอนนี้เขาก็ลงลงกันอยู่นะครับ เขาก็ลงลงกันอยู่ เดี๋ยวผมจะไป unbox ให้ดูแล้วกัน จริงๆแม่บ้านคือแม่บ้านเหมือนกันกัน เหมือนกันทั่วๆไปนะครับ เหมือนกันทั่วๆไป อ่า ก็ลงกันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกัน นะครับ เดี๋ยว unbox ให้ดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจักรยานแม่บ้านนะครับ เชื่อไหมแม่บ้านเนี่ยขายดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับไม่ใช่แค่ของผมนะ ทั่วประเทศนะครับเขานิยมใช้รถแม่บ้านกันนะครับ คันนี้ แม่บ้านเป็นยังไงแม่บ้านนี่เห็นไหมเนี่ยแม่บ้านเสน่ห์แม่บ้านคือที่มันเตี้ยนะครับรถเนี่ยก้าวขึ้นก้าวลงเนี่ยมันง่ายนะครับสำหรับแม่บ้านบางท่านที่ต่างจังหวัดอาจจะนุ่งกระโปรงนะครับหรือนุ่งผ้าถุงนะครับ ก็ไม่ต้องถกไม่ต้องถกมากถ้าเกิดสูงก็ต้องถกมากใช่ไหมนี่ก็ถกต่ำๆก็ขึ้นได้แล้วนะครับ รถแม่บ้านมันก็จะ มีตะกร้านะครับไว้ใส่ของ นะครับหรือใครที่จะส่งลูกไปโรงเรียนนั่งซ้อนท้ายนี้ก็ได้ นะครับนั่งซ้อนท้ายอันนี้ นะครับแล้วคุณก็ขี่ ขี่ไป อันนี้คือรถแม่บ้านนะครับผมว่าหลายคนรู้จักแล้วล่ะผมพูดคร่าวๆแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดของรถนะครับ รายละเอียดของรถเนี่ย Gorilla Rainbow นะครับ เป็นเฟรมเหล็ก นะครับ อันนี้เป็นเฟรมเหล็ก นะครับ ขนาดล้อยี่สิบสี่นิ้ว นะครับยี่สิบสี่นิ้ว แล้วก็มีตะกร้าหน้าให้ นะครับ อันนี้คือตัวแฮนด์นะครับ เบรกซ้ายขวา นะครับ เบรกซ้ายขวา เบาะก็หนานุ่มเลยใช้ได้นะครับ เนาะกว้างนะครับ นั่งได้เต็มเต็มก้นเลย นะครับ ข้างหลังเนี่ย มีตะแกรงไว้วางของนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่เรียน หนังสืออยู่เนี่ย คุณก็เอาหนังสือหนีบไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเอาหนีเอาไว้หนีบของได้นะครับ อันนี้มันหนีบได้ นะครับ เบรกด้านหน้า ด้านหน้าเป็น เบรกก้ามนะครับ เป็นเบรกก้าม นี่ครับ เป็นเบรกก้าม นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเป็นดรัมเบรก นะครับ เป็นดรัมเบรก นะครับ แล้วก็ single speed นะครับ โดยทั่วๆไปแม่บ้านก็ประมาณนี้ผมหลายๆคนก็คงเคยเห็นแล้วล่ะ นะครับสำหรับรถแม่บ้านนะครับ สำหรับใครสนใจก็สั่งได้ใน Lazada นะครับ Shopee เจ ดี Central นะครับ หรือสั่งหน้าร้านผ่าน Inter Express นะครับ เราก็จะเตรียมของให้ท่านนะครับ เราก็เตรียมของให้ท่าน จะมีทีมงานคอยเตรียมของเลย นะครับ นี่พอดีถ่ายวิดีโอเขาเขาเขินมั้ง หนีไปหมด <laughs> เตรียมของนะครับ ของก็เตรียมมา พอเตรียมเสร็จปุ๊บ ก็มาจัดส่งนะครับ นี่คือที่เตรียมจัดส่ง นะครับ ก็คอยชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข และขอให้ความรักคุ้มครองทุกท่านนะครับ รักฉันถีบฉันบ้างนะที่รัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออนั่นแหละมาเรือช่างแจ็คนะครับ ช่างแจ็ค ช่างฝีมือดีของเรา สวัสดีครับ
เพื่อนๆคนไหนสนใจ มาชมตัวจริงได้ ที่โกดังจักรยาน Nateeb มีจักรยานดีๆให้เลือกมากมาย สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ และน้องอิ่มเอมจะมารีวิวใหม่นะคะ
นี่ค่ะ